ลักนะที่จริงแต่ลักตัวนี้เข้าไปตามเบื้องตามที่เขาเจ้าแต้มนะ มันต้องเข้าไปในป่านี้อีก นี่ตัวนี้มันลักมัน นี่นะทุกคนตัวนี้ตัวมาทางแล้วแต่ว่าเห็นนอหลายหลาย ก็เลยว่าสิเก็บนอไปน้ำ มากินข้าวนำกันกินข้าวนำกัน
น่า
ว่าโดยเรื่องที่เฮ็ดตูบ เฮ็ดเถียงนาเฮา
ตีนมันนี่นะ ตีนมันนี่เรา
ไฟไหม้ไฟไหม้ สบายดีท่านผู้ชมทุกๆคนที่เข้ามารับชมในตอนนี้เนาะตอนนี้โต่ยก็อยู่ที่สวนแล้วแล้วก็มาน้ำพอแล้วก็มีหมู่คนหนึ่งมาช่วยเนาะมื้อนี้ก็ถือว่า มี3คนเนาะมื้อนี้มีหมู่คนหนึ่งมาช่วยแล้วมื้อนี้ก็มีหน้าที่ที่มา ล้อมรั้วอยู่บริเวณแจนั้นแต่ว่าต้องได้แทกตามใบตาดินก่อนเพราะว่า ลักหัวอีกลักหนึงนี่มันซอกบ่เห็นเนาะก็คือเฮาบ่ฮู้จุดตอนดินอีกตอนนึง นี่ก็มานำเซียวขาวเนาะแล้วก็ มามื้อนี้ก็ค่อนข้างว่าบ่มีปัญหามีปัญหาอยู่ในนึงก็คือบอน ใส่เกียร์ถอยหั่นตัวแหวนจับน็อตให้มันเหี่ยเนาะคันว่าไปซื้อก็ น่าจะบ่ลำบากเนาะเพราะว่าแหวนน้อยๆหนึ่งดอกน้อยน้อยๆส่ำนี้นี่แหละ <laughs> ขี่มามื้อนี้ก็ถือว่ามาฮอดปลอดภัยเนาะมามื้อนั้นก็ถือว่าบ่ได้อุกใจหลายแต่ทำอีกก็อุกใจเติบนึงแหละเพราะว่าสตันปึกเลย <laughs> สตันแบบว่า ใส่เกียร์ถอยบ่ได้สินะแล้วโทรไปหาพ่อที่ว่าเรามา แปลงรถให้หั่นแหละแล้วก็เราว่าโอ้ยยันมันแหวนเฮียตี้เราว่า ก็เลย โทรเข้าไปแล้ววิดีโอคอลเราอย่างน้อยก็เราก็ถือว่า จำที่เขาเว้าแหละมีความรับผิดชอบอยู่เนาะที่ว่าเขาบอกว่ามันเป็นมีปัญหาบ่นั้นบ่นี้เราก็พยายามโทรรับสายแล้วก็แก้ไขช่วยเฮาเนาะแล้วก็บอกจุดเฮาว่านั่นจุดนั้นจุดนี้เด้อเป็นจุดนี้หลังจากใส่ปุ๊บแล้วมันก็ปกติเนาะ มื้อนี้ก็ถือว่ามาอย่าง ปลอดภัย <laughs> แล้วมื้อนี้เดี๋ยวโต่ยสิพาทุกคนเลาะเบิ่งอ้อมรอบเนาะเพราะว่ามื้อนั้นรถจกมามันก็ค่อนข้างว่ามืดเมื่อยแล้วก็ สุดท้ายก็โต่ยก็พอแล้วก็เลยพากันกลับก่อนแต่ว่าไปก็บ่ฮอดทุกคน อู้พิลึกขนาด รถนะ <laughs> ไปบ่ฮอดออกแต่เฮือนไป 7 โมงหรือว่า ฝั่งไทยเขาเอิ้นทุ่มหนึ่งบ่ ไปฮอดพุ่นประมาณ 3 ทุ่ม 4 ทุ่มนี่แหละทุกคน ตามภาษาไทยเนาะโดยก็บ่มั่นใจ นี่ตอนนี้นี่เป็นห้อยรถจกที่ว่าเขาสิมาจกให้เนาะก็คือ สิเฮ็ดบอนดักน้ำทุกคน แล้วบริเวณคันนานี่ก็คันที่ว่าก็เทียบว่าคันนาบ่ก็แม่นคันนาแหละทุกคนมาแล้วก็สิแถวนี้ก็สิเอาไว้เป็นปลูก พวก ต้นกล้วยปลูกพวกต้นไม้ที่ว่าให้ราคาสูงแน่เนาะ นี่ทางนี้ก็สิเป็น ห้อยแบบนี้เพราะว่าทางนี้นี่สิต่ำ แล้วก็ช่วงเวลาฝนตกนี่มันก็สิมาห้องแล้วก็สิมาขังอยู่นี่ น้ำอยู่ที่ว่าอยู่นี่ก็สามารถดูดขึ้นไปแล้วก็ไปใส่ทุ่งนาของเราได้แต่ว่าต้องได้ท่าพวกนี้มัน แห้งหมดก่อนแล้วจึงสิจูดได้เนาะหลังจากจูดได้พวกเขาก็ต้องบรบัดพวกนี้ ฮัก แบบว่าอนามัย แล้วเราก็บางทีก็ซื้อรถดุดมาดุดอีกทีนึงบ่ซั่นก็บ่จ้างเนาะทุกคน <laughs> บางทีก็สิพากันปรับดินเองเพราะว่าจ้างรถมากับประมาณ3ล้าน คันเฮ็ดเองก็สิประมาณ 4-5 มื้อที่บ่คันว่าค่อยๆปรับมันก็สามารถปรับได้อยู่แต่ว่าก็สิลดเงินเข้าไป 2-3 ล้านเนาะก็ถือว่าประหยัดงบไปอีกแล้วนึง นี่เนาะ ต้องท่าไปแบบละเอียดยิบเลย นี่มื้อนี้สมนาคนที่มาสวย มือทำอิฐ โซได้ไหม <laughs> ทำท่าอายอีกโอ้ กับผู้มาวันเกิดมื้อนั้นแหละทุกคนมาวันเกิดตัวมื้อนั้นมื้อนี้เพิ่นว่าสิมาสวยแต่ว่าโอ้ดินนี่ไกล รู้สึกว่าไกลไปแดนเขาเจ้า ไกลไปแดนเขาเจ้าถือว่า หลายเติบได้ดินนี่ ก็บ่เป็นหยังเนาะเพราะว่าเฮากะปักหลักหัวตามนี่แหละแล้วก็ดินไปไกลนิดนึงก็เขาเจ้าน่าจะบ่มีปัญหาหยังดอก นี่ทางนี้ก็ไกลอีก หาหลักนี่แต่ว่า หลักที่มีปัญหาก็คือหลักต่อจากตัวนี้นี่แหละเฮาบ่เห็นอีกหลักนึงเนาะ นี่สิเป็น แบบนี้ โอ้แถวนี้เขาเจ้า <laughs> เฮ็ดแบบฟ้าวให้เฮาขนาดหรือว่าเราสิเฮ็ดตะลิ่งให้เฮาลงไปได้วะหรือจังได แบบว่าค่อยคูดสำเร็จก็คูดนะ ย่านแบบว่ามัน มืดแล้วทุกคนตอนนั้นเขาเจ้าก็ไต้ไฟแล้วจกเอาแล้วก็เฮ็ดต่อแต่ว่าตัวก็พอก็เลยว่ากลับก่อนซะ ไม่ไหวไม่ไหว ค่ำเนี่ยดึกแดดสุดท้ายก็ยังฮอดดึกคือเก่า นี่แหละเนาะเป็นห้องที่ว่าไป ส่วนบริเวณนี้ก็ คือว่าแหละถ้ามันแห้งเดี๋ยวตัวสิพาทุกคนข้ามไปฝั่งนั้น ยังลัดธงเลยเนาะ <laughs> ลัดแจเลยเนาะวันนี้ ลัดแถวๆนี้แหละ ถือว่ามีหมดสมอยู่ได้ อึบ เอ้ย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  คันว่าไปตามทางมันก็สิฮอดยากยังลัดธงเลยมื้อนี้ อึบอึบอึบ นี่ เอ้ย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  ไม่เสียบก้นซะเนาะ ฮึบเรียบร้อย <sighs> นี่ก็สิเป็น หนองเลี้ยงปลาเฮา แต่ว่าหามันมีน้ำบ่ ไม่มี ต้องได้ใช้การดูดน้ำบาดาลหรือว่าถ้าช่วงฤดูน้ำฝนก่อนเนาะ บ่ซั่นก็สิบ่มีน้ำแบบนี้แหละ นี่ละก็ แคมตัวนี้นี่ตัวว่าสิเฮ็ดเอา ผ้ายางทุกคน ขอพักเมื่อยแป๊บนึง อ่ะต่อแถวนี้ตัวว่าที่เอาผ้ายางมาแล้วกับเอามาแล้วก็เลี้ยงแหน่ไหนแดงแล้วก็ พวกกุ้ง เขาเอิ้นกุ้งล็อบสเตอร์น้ำจืดบ่หรือว่ากุ้งก้ามกรามเนาะ ที่เอาไว้บริเวณนี้แล้วก็ บางทีก็เช็ดตูบไว้ โอ้มื้อนี้มีเป้าหมายสิมาเฮ็ดหัวกับเฮ็ดตูบเลยทุกคนตัวสิใส่พวกไม้เศษเหลือพวกนี้เฮ็ดตูบไว้อยู่อาศัยเนาะแล้วก็ ไฟเป็นหลักๆแล้วก็น้ำประปาเนาะนี่ อันนี้ก็ค่อนข้างว่า เงี้ยวๆบ่มีน้ำเลยเนาะ ไฟกับน้ำประปาแล้วก็บนอยู่อาศัย หลังจากนั้นเรื่องจึงเว้าเรื่อง คอกเป็ดคอกไก่จึงเว้าน้ำหลังเนาะ มื้อนี้ก็ต้องมาพากันตัดไม้แล้วก็ ล้อมหัวก่อนซ้ำซาไปแล้วก็เน่งเพียกไป ปื๊ดแล้วก็ขุดขุมแล้วก็ล้อม ก็ถือว่าเพียกหนักบ่ก็หนักอยู่เนาะ แต่ว่ากับยังมีหมูมาช่วยเนาะมีหมูมีพิมพ์เนาะซื้อแล้วซื้อพิมพ์ โอ้บนหันคือแต่ บ่ซั่นบางทีตัวว่าสิเอาจกนะทุกคน สิเอาจกขุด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 ลงไปลองเบิ่งลองว่า มันสิมีน้ำได้เลิกปานใด สิลองเอาจกขุดๆไปลองเบิ่งเพราะว่าจากฮู้ว่ามันสิ เลิกปานใดจึงสิเห็นน้ำหั้นนะคาดว่าเห็นน้ำอยู่บริเวณใกล้เคียงก็ให้มันซึมออกมาขึ้นเทิงหน่อยนึง ก็ถือว่าโอเคเนาะ แต่ตัวว่าคันขุดไปอีกเม็ดนึงก็น่าจะเห็นน้ำละ ความคิดเด้อบ่ฮู้ว่าสิมีหรือบ่มี <laughs> นี่ตอนนี้พอเริ่มใส่ ผ้าฟันละ บางทีตัวว่าสิไปซื้อเลื่อยไฟใส่น้ำมันเนาะ เพราะว่าสิตัดไม้ก็ลำบากมื้อนี้ก็ว่าสิพากันซื้อเลยแต่ว่าขี่รถมาไกลมาไกลมาสุดท้ายฮอดดินเอาซื่อๆบ่เห็นห้านทุกคนบ่เห็นห้านเขาเจ้าขาย ก็ค่อนข้างว่า ลำบากอยู่เนาะ <laughs> สัวสิอนามัยสัวสิปักหลักอย่างแล้ว พอเริ่มปัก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 ละ ฮะ ไม่ยัง จุดเลยสิวะ ลองมึงวะ บ่ใหม่เถอะตี้ซ้ำนี่ บ่ถามมันอันนั้นก่อนวะนิดนึง
จากมือแล้วเนี่ย
ประมาณ มือที่สอง <laughs> สิไปทันไหมมือที่สอง เอาเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวตัวซี่ไปเฮ็ดเวียกก่อนแล้วเป็นยังไงตัวซี่มาอัปเดตให้ฟังใหม่เนาะว่ามันมีหยังเกิดขึ้นแน่หรือว่า มีอหย่างไปตาทายแล้วตัวก็สิพยายามถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งนำกันเนาะ เพราะว่า อยากให้ทุกคนเห็นนำ <laughs> อัปเดตแต่ละมือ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 ไปสุดท้ายมันก็สิเป็น โคกหนองนาเด้ก็สิมีน้ำอยู่บริเวณนั้นบริเวณนี้แต่ก็คือสิอีกดนเนาะ นี่นะทุกคนตอนนี้มีปัญหาก็คือ ใบตาดินกับตัวเขาเจ้าแต้มมาใหม่นี่มันบ่คือกันเลย <laughs> แต่ว่าก็ดีใจบ่ก็ดีใจอยู่เพราะว่าดินมันสวดเข้าไปในพุ่นอีกเข้าไปในป่าพุ่น เดี๋ยวนี้เขาก็ยังมีปัญหาเรื่องลักดินอยู่เขาพากันมาซอกหาลักดินเขาต้องมีไม้แมทเนาะเดี๋ยวถ้าไม้แมทมาก่อนแล้วก็สีมาแทกกัน มื้อนี้สิเฮ็ดได้เฮ็ดเวียกบ่ฮู้ก็บ่ฮู้คือกันเนาะเพราะว่า เว้าเรื่องดินนี่ก็โดนเติบละ <laughs> บางทีก็สิออกไปซื้อเรื่อยนิดนึงเนาะเพราะว่าสิมาตัดไม้แบบนี้ แต่ว่าตอนนี้นี่คิดว่ามันน่าจะอยู่ในพุ่น ลักนะที่จริงแต่ลักตัวนี้เข้าไปตามเบื้องตามแต่เขาเจ้าแต้มนะ มันต้องเข้าไปในป่านี้อีก นี่ตัวนี้มันลักมัน คิดว่ามันน่าจะเข้ามาในพี่อีกแล้วเขาเจ้าว่ามันมีต่อว่ะ อ่ะทุกคนเดี๋ยวตัวสิ ซอกกันเนาะคันว่ามันได้หลายกว่าเก่ากันดีใจ <laughs> เพราะว่า มีปัญหาเลยแต่ว่ากับ โอเคอยู่แต่ว่าเบื้องแก่ที่ว่าตัวไปขุดโคกนะมัน บั้มเข้าไปอีก แต่ว่าได้จกไปแล้วเนาะ เนี่ยตอนนี้เรามาพากันซอกหลักแดนเนาะแต่ว่าเรามาเจอเห็ดอันนี้ นี่ เห็ดอย่างทุกคน เห็ดอย่างเรากับบ่ฮู้ <laughs> แต่ว่าตอนนี้นี่เราเห็นลักอยู่นี่ลักหนึ่งเนาะ แต่ว่ามันเป็นช่วงที่ว่า เราบ่ได้บุกเบิกมาฮอดพี่เพราะว่าเราบ่ฮู้แดนแท้ๆนะแต่ว่ามันก็ ต้องได้ซอกเบิ่งดีๆ ขนาดมาฮอดพี่ก็ดีเนาะ สีไรก็น่าจะไกลสีไร สีไร่ บ่เห็นเสาเห็นหยังแล้วทุกคน ต้องได้มาก้มซอกดีๆเนาะ เอาเดี๋ยวตัวสิพยายามซอกก่อน นี่นะทุกคนตอนนี้ตัวมาทางแล้วแต่ว่าเห็นนอหลายๆ ก็เลยว่าสิเก็บนอไปน้ำ <laughs> เก็บนอไปน้ำทางแล้วไปน้ำเพราะว่าแล้วตอนดินมันบ่ถึกเนาะ ตัวอาจจะได้หลายกว่าสี่ไร่ก็เป็นไปได้ กี่ตัวเห็นแจนี้อีก น้อยๆก็กินได้กันเนาะ เด้ ตายวันนี้ทางแล้วบ่ฮอดเสียละ เห็นแต่นอเต็มเลยเว้ย <laughs> นี่เนาะ อ่ะเดี๋ยวตัวสิหานอก่อนแล้วก็จึงสิ ทางเลี้ยวไปนำ <laughs> โปรเก็บก็คือว่าเสียดายทุกคนมันหลายหลาย เนี่ยทุกคนตอนนี้พ่อกำลังเฮ็ดของกินละ เฮ็ดของกินสวย ไปซื้อกระดูกงัว กระดูกข้างงัวเพราะ นออะไรแท้อะไรวะ ฮะ นี่เพิ่นบ่ได้เพิ่นหาแต่สองสุ่มนึงได้นี่
หาไปมื้อแรงเอา
<laughs> เมื่อละ นี่ทุกคนได้หลายเติบอยู่ได้นี่โอ้ยหน่อยๆได้ทำนี่ก็ได้
น้อยอีกแล้ว
ยัง
บ่น้อยอีกแล้วได้ก็บ่น้อยอีกแล้ว
เออกับบ่น้อยแท้เนาะ มากินข้าวนำกันกินข้าวนำกัน แกง เนาะแกงซี้นงัว กระดูกข้างซี้นงัว นี่เจียวเพี้ย เพี้ยแท้เพี้ยว่าเลยนี่ <laughs> เมื่อกี้นี่ตัวได้ไปแทกแล้วดินแล้วเนาะตามที่อ้ายเพิ่นว่าอยู่ในพุ่นมันบ่แม่นทุกคนที่จริงมันมีลักหัวอยู่แถวแจๆนี่ กะถ้าเฮาแทกกะประมาณนั้นที่น่ะก็น่าจะถึกแล้วโตที่ตัวกับพิมพ์ไปแทกมา บ่ฮู้ว่า ต้นไม้พวกนี้สิ ได้อยู่กับเฮาหรือสิไปอยู่ดินเขา <laughs> แต่ทางนี้นี่บุกเบิกไก่แน่นอนแต่ว่าทางนั้นบ่พอ อ่ะเดี๋ยวสิมาพากันนั่งกินข้าวก่อน เก็บแฮงก่อนเพราะวันตอนนี้ก็1 โมงละ ช่วงเวลาที่ ดีที่สุดของการเฮ็ดเวียกเมื่อยๆ คือช่วงเวลาตอนนี้นี่แหละ
เอา
เฮ็ด จนว่าสั่นบ่ได้เบิ่งโมง
เออ กินปะหรอ
บ่เอิ้นสิ
เรื่องก็ลง
ไม่แฮง คิดว่ามื้อนี้สิได้ เสาหลักวางเสาหลักหัว
ตกได้เปลี่ยนไม่เห็นเนาะ
สองฝั่งฝั่งนี้ฝั่งนี้ไม่มีปัญหาแล้วเป็นไง คือเขามาเบิ่งแล้วก็มาโอเคแล้วเขาก็ย้ายเสา ย้ายเสาสองเสาครับ
ยังว่าใหญ่
มันบ่พอดีตามถอแต้มเลยสิ ขยายเอา
ว่ามันบ่ชื่อตามตัวเลขสิ
ยับไปอีก5 เมตร ตอนนี้เท่าไหร่
เขาใหญ่ไปแล้วเขาแก่พุ่น
5 เมตรเท่ากัน
มันเนี่ย เขาแก่ใหญ่ไปแล้ว
บ่ได้ มัน ยามมันอะไร เสาที่ยากก็มีแต่เสาสองต้นหั่นละกะ
โอเค
นิ่งเสือกนิ่งเพียกมาแต่เสาต้นนั้นมาหาพี่เธอไอ้นั้นมาเบิ่งว่ามันโอเคบ่จุดนั้น แล้วก็นิ่งเพียกได้พูดมาพี่แล้วก็แทกลองเบิ่ง คันมันถึก109 เมตรแล้วก็ เริ่ม เฮ็ดเสาเลย
เอาเราไปหมุนอยู่ในผมอยู่ เสียเวลาแล้ว
ไปหมุนอยู่เนินบักเฮิง ยองเยาะอยู่ มีแฮง
น่ะ
ว่าด้วยเรื่องสิเฮ็ดตูบ เฮ็ดเถียงนาเฮา
พื้นมันนี่นะ พื้นมันนี่เรา ห้องนี้นะ ห้องนี้นี่แหละมันเพียง
เดี๋ยวมัน
เราจะมาให้ลดลงหน่อยนึง
อันน่ะบอนนี่ให้มันอันน่ะลุ่มนี่ให้มันได้อัน นั่งลินนะ เอา อันนี้มันบอนมีคันนี้แล้วก็นี่คันนี้แล้วก็มีห้องนอนอยู่ถึงนี้ แล้ววันนี้กองล่างนี่ก็เฮาก็เอาไม้ซื้อ ให้ไปบ่นั่งลินอยู่ลุ่มนี้อีกให้มันกั้นความร้อนนะ
แม่นทางลมมันจะเย็นดี
แล้วเราอันน่ะฮะ
ทางลมมันจะเย็นดี
ทางลุ่มนี่ก็ให้มันได้เอาไม้ซื้อแล้วก็ให้มันได้นอนลินอยู่ลุ่มนี้ แล้ววันนี้ ตู้ต้นนี่พักนี้ไปเนี่ยพักนี้ก็เฮ็ดพักไอ้น่ะบ่นั่งลินคือกัน พักนี้ก็บ่นั่งลินคือกันนี่นะ พักนี้บ่นั่งลินคือกัน แล้ววันนี้ ลุบลงมานิดนึงมันเนี่ยลุบลงมานี่บ่เฮือนครัว
หลักมันอยู่ในพุ่นน่ะ
ลุบลงมานิดนึงบ่เฮือนครัว
มันมีหลักซีมังอยู่ในหลักหนึ่ง
เสียง
ได้บ่ได้นี่
ได้ โอเคอยู่ อุ้ย
เฮ็ดตู้นะ แล้วตัวนี้ก็ให้มันสูงนิดนึงเด้ตัวนี้
สารตัวนี้กับเวลาปล่อยแล้วก็ปล่อยน้ำมันลงนาเลย
อันนี้แล้วก็เฮ็ดอันนี้ละเฮ็ดตามนิดนึงบัดเนี่ยตัวนี้น่ะ ตัวนี้ตามนิดนึงแล้วเฮ็ดครัวบัดนี้น่ะ ตั้งไฟซะนี้ บัดนี้บ่นั่งลิ้น บัดนี้บ่นั่งลิ้น มีสองบ่นั่งลิ้นน่ะ
ไปเบิ่งแล้วซะ นี่ตอนนี้เราเริ่มอ้ายฮ้อน เริ่มแล้วเนาะ เอ้ยวันนี้ก็ต้องได้คุมมันเพราะว่าย่านมันสีลามเนาะ ต้องได้คุมอยู่นี่แหละ แต่ว่าฮ้อนทุกคนเดี๋ยวตัวที่ไปแจนั่นท่าตอนนี้เขา แทกแล้วดิดแล้วแล้วเนาะโอ้ไม่ไหวไม่ไหว ร้อน ฮ้อนเกิน คันบ่จูดกับบ่ได้เนาะต้องได้จูดอันนี้ นี่ตอนนี้พอเคลียร์ออกมาล้องกอกหนึ่งละคันมันใหม่มืดก็สิจูดเลยคันว่าบ่ใหม่มืดก็สิพอก่อน ลองกล่องหนึงเนาะคันที่ว่านี่ ตอนนี้กล่องหนึงอยู่นี่ เดี๋ยวเฮาสิมาถ่ายอีกให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะว่าเป็นจังไดละ ไฟไหม้ไฟไหม้ ไฟไหม้ว่าซั่นตื่นเต้นในเดียวนึง <laughs> เดี๋ยวก็สิแล้วแล้วนะทุกคนจูดแป๊บเดียวก็เกลี้ยงละทางนี้ก็เกลี้ยงละ นี่ตัวนี้พอเอามาเอา ดินพวกนี้สิเอาไปไว้เฮือนเนาะเพราะว่า สิเอาไปปลูก เฮ็ดเบี้ยเอาไปเฮ็ดเบี้ยไปก้าเบี้ยอยู่พุ่นแล้วก็สิมาปลูกอยู่ดินอีกเทื่อนึง เป็นเบี้ยหมักฮุ่งเนาะทุกคนเบี้ยหมักฮุ่งที่พอเป็นคน ปลูกเองก้าเองแล้วก็ สิเอามาใส่เอง เป็นประมาณนี้ เดี๋ยวตัวมีเวลาว่างๆเดี๋ยวตอนนี้ตัวสิเอาจกแล้วก็สิไป สับๆพื้นที่ให้มันเพียงเนาะเวลาขี่รถมามันจึงบ่เป็นกึกกึกกักกัก เอาเดี๋ยวมาเจอกันต่อเนาะเดี๋ยวสิอัปเดตให้ต่ออีกเทื่อนึงว่ามันเป็นยังไงต่อ แน่ตอนนี้ก็คือว่า ไก่สิเหียบห้อยแล้วเนาะ อันนี้ก็สิเป็นโคกลงไปเห็นบ่บัดนี้สิเห็นระดับของพื้นดินเลยอันนี้ก็สิเป็นโคกลงไปหั่นแต่ว่าบางทีก็เดี๋ยวหางบอีกนิดนึงเนาะหางบอีกนิดนึงสิมาจ้างรถดุดเพื่อสิมาดุดให้มันเพียงๆเพราะว่ามันกว้างกว้างเฮงหั่นนะ หันให้รถจกมาดุดก็น่าจะเพียงดี รถดุดรถไถเนาะ ทางนี้ก็สิเป็นกว้างๆเป็นแปลนเลยแต่ว่าคนมันก็สิหลายๆนิดนึงอยู่ จำเป็นเนาะทุกคนเนาะคันว่าบ่จูดก็ บ่ได้หั่นนะเพราะว่า มันตึ๊บเลยแหละตามที่ทุกคนเห็นเลยแหละเพราะว่ามันตึ๊บเป็นยังไงหั่นนะ <laughs> นี่ทางนี้ก็เรียบร้อยละ กะว่ามื้อนี้วันที่12เนาะ บางทีมื้ออื่นวันที่13บางทีเราอาจจะบ่ได้มาเพราะว่าเป็นช่วงบุญปีใหม่เนาะ บางทีอาจจะพักบางทีก็สิมาคือกันเพราะว่าตัวก็บ่ได้ไปใส่นะทุกคน <laughs> คันว่ามีหมู่เอิ้นเล็กๆน้อยๆบางทีก็อาจจะไปกินนำไปลิ้นนำเนาะบางทีก็น่าจะบ่ได้ไปเพราะว่าซื่อๆทุกคนบุญปีใหม่ก็ซื่อๆคือบ่ตื่นเต้นเหนียวเดี๋ยวทุกคนตัวเห็นหยังสักอย่างตัวนั้นมันสิแม่นสัตว์วะหรือว่าใบไม้วะโอ้ใบไม้คิดว่าเป็นตัวหนูทุกคน <laughs> นี่เนาะมันก็เป็นประมาณนี้แหละพื้นที่ตอนดินมีทั้งบนโนนมีทั้งอย่างแต่ว่ารถจกก็ค่อนข้างว่านี่แหละกวดไปเล็กๆน้อยๆเนาะแต่ว่าดีแท้บ่ก็ยังบ่ดีแท้เทื่อบางทีก็เป็นแผนเนาะเป็นกลยุทธ์ที่จะมาให้จ้างรถดุดเทื่อแต่คันว่าเขาเจ้าแปลงให้เขาเจ้าก็ได้คือกันทุกคนอาจจะจกแถวนี้มาใส่แถวนี้นิดนึงแล้วก็ให้เขาแปลงเอาเพราะว่าทางนี้ตัวว่าเฮ็ดเป็นคันนาเนาะคันนาแล้วก็ต้องเอายับออกจากไก่หันหน่อยนึงให้มันมีทางจงทางไว้ก็น่าจะบ่ใหญ่หลายเนาะจงทางไว้เพราะว่าคันเอาไปใกล้ตัวนั้นหลายมันสิเจือนเนาะทุกคนดินมันสิเจือนลงไปต้องได้ยับออกมาหน่อยนึงแล้วก็ปลูกต้นไม้แคมๆหรือว่าเรามีเวลาเราก็มาปลูกต้นไม้แคมๆหั่นจนสุดพุ่นก่อนเพื่อให้รากมันดึงไว้บ่ให้ดินเจือนเนาะนี่แหละผลงานมื้อนี้นี่เดี๋ยวเราสิพาทุกคนเบิ่งอ้อมๆบริเวณอ้อมๆเนาะเบิ่งเนาะนี่ตัวกับพอวางแผนว่าสิปลูกเนี่ยจะมีตูบอยู่นี่แล้วก็อนาคตต่อหน้าก็อาจจะมีอยู่นี่อีกอันนึงมันจะมี2ตูบเนาะสมมุติตัวเฮ็ดตอนนี้ก็สิเป็นบอนตัวอยู่นี่แหละแล้วก็ในตอนหน้าสมมุติมีงบมีทุนมาตัวก็อาจจะสร้างเฮือนอยู่นี่แล้วก็อยู่บนนี้เนาะอาจจะเป็นเฮือนของคนงานคันว่ามันไปได้ดีคันไปบ่ดีก็มีแต่หลังเดียวแหละตัวอยู่คนเดียว <laughs> นี่ทางนี้ถือว่าเกลี้ยงเนาะวันนี้ก็ค่อนข้างว่าอนามัยเริ่มอนามัยแล้วก็สะดวกสบายส่วนไม้พวกนี้นี่ว่าเอาถิ่มบอกกับบ่ได้เอาถิ่มเนาะเดี๋ยวพวกเราสิไปซอกแนวมาตัดเพื่อสิเอาไม้แต่ว่าไม้พวกนี้นี่เวลาเขาเผาแล้วนี่นะตัวพวกพวกอย่างมันจะบ่มากินเนาะเพราะว่าเขาเผาแล้วแล้วก็มันสิกินบ่ได้มันสิเป็นถ่านนั่นนะมันสิเป็นไม้ใหม่นิดนึงแต่ว่าทางในมันจะเป็นแกนอย่างดีเลยไม้พวกนี้นี่เอาไปเฮ็ดเสาอย่างนี้สุดยอดยกโป้เลยเห็นบ่ทางนั้นก็สิเป็นบอลที่ว่ามันยังเปียกๆอยู่มันเป็นเงาหลายๆก็เลยว่าจูดบ่ติดเนาะแต่ว่าปะไว้อีกก่อนเมื่อบอนไหนที่ว่าจูดบ่ติดเฮาก็ปะไว้ให้มันแห้งกว่านี้แล้วก็สิเริ่มมาจูดใหม่อีกเทื่อนึงเดี๋ยวจักหน่อยพวกเฮาก็คือสิกลับแล้วติบ่เป็นจังได๋สิอัปเดตให้อีกเทื่อนึงเนาะเดี๋ยวเฮาสิมาฟังคำเห็นของพ่อเนาะ
อีพ่อว่าเรื่องตูบหั้นละแม่น ปลูกเสนี้นี่ ปลูกเสืออันน่ะแคมตะฟังนี่นะ
อืม
ปลูกเสือแคมตะฟังนี้ ปลูกเสาหนึ่งเสนี้ปลูกเสาหนึ่งเสหัน แล้วก็ยาว มานี้ เดี๋ยวผืนล่างอันน่ะลุ่มมันหรือวันนี้ ตัวหนึง
อืม
แล้ววันนี้ผืนบ่นั่งลินแล้วอยู่อันน่ะ ครึ่งนี้ประมาณคืบหนึง อยู่ระเบียงอยู่อันหน้าพี่ใด
ก็ดีคือกันเพราะว่าเวลาเราสิย่างออกไปนี่มันก็สะดวกสบาย
เพราะว่ามันได้เบิ่งหนองป้านี่นะ
แม่น รีวิวน้องปลา
แล้ววันนี้เฮือนครัวนี่ อาจจะอยู่หันหรือว่าอยู่นี้ก็ได้
อืม
แล้วเพราะว่าอันน่ะเฮือน หลังครับอีนี่มันเป็นเฮือนไหม เฮือนใหม่อยู่ซัมซา อยู่ซัมซาแล้วแม่น บัดดลมาสมมุติว่าได้จ้างกรรมกรแล้วหลังปุกทำอิฐนี่น่ะ มอบให้กรรมกรอยู่ แล้วหลังที่สองค่ะเฮาต้องได้เฮ็ดดีเด้ ถ้าว่าได้ปลูกหลังที่สองอะนะถ้าว่ามีกรรมกรแล้วหั่นน่ะ
อืม
ต้องได้เฮ็ดดีกว่านั้นตื้มต้องได้แม่นเอาเหล็กมาเซอเลยมันนั่นน่ะให้มันกุมดุลแต่เฮ็ดหลังทำอิฐเฮ็ดใหม่ก่อนหั่นนะ
เป็นเสาปูนก็ได้เนาะ
เออ
เสาปูนแต่ทางเทิงเป็นเฮือนไม้ก็ได้คือกันเพราะว่าเฮือนสวนเด้
อืม เออ แต่ว่าใหม่นี่มันก็ต้องได้ซื้อมาแล้วคันใหม่ก็ได้
แม่นโอ้บางทีอนาคตต่อหน้าเพิ่นอาจจะมีเงินเด้
อันน่ะ คันว่าใหม่เนี่ยมันไม้สดมันสิมันต้องได้ไปเอาไม้สด
<laughs> มันหยังไม่สด
ไม้สดมาเฮ็ดฝามันหั้นนะ
อ๋ออืม
มาสานแล้วก็เฮ็ด มาสานเฮ็ดลายสองเฮ็ดลายคัดใส่ฝามันก็ได้คือกัน แต่ว่าคันว่าบ่เอาแล้วไม้สดไม้ซากอะได้ซื้อไม้แป้นเขาอยู่เขาขายตามในเมืองนั่นแหละ
แม่น
คันจะเอาไม้เฮ็ดฝามันน่ะ แล้วหลังทำอิฐนี่จะเอาหยังเฮ็ดไม้เอาเฮ็ดฝามันถ้าสมมุติว่า
คิดว่าน่าจะได้ซื้อไม้แป้นติหรือว่าเอาไม้ซอดติไปเอาอีเซอล่ะ
โอ้ไม้สดแท้ เอาอยู่เวียงบ่บ่อนที่พ่อเฮาคันว่าไปเอาไกลอะ อ๋อทุกๆลำเด้อ สำแข็ง <laughs> ยาวนี่ละแม่น
อยู่สิเด้อ เขาเฮาเอาบ่ล่ะ
อ้าวไม้อยู่ป่าซื่อๆนี่อยู่แคมทางรถอะ
อืม อยู่อันเพิ่นเห็นอยู่บ้านของอูก็บ่ไกลหลายไม้ซอด
แต่มันเป็นลำน้อยติ
เอ้อน้อยโอ
ลำน้อยแถวนั้นแต่ก็เบิ่งพอเบิ่งน่ะ
อืม
อันนี้มันลำท่อมแค่นี้สิยาวปานนี้ปานกกนั่นพุ่นน่ะ
เออก็เอาจักรตัดไม้
ไอ้บ่จักก็ได้มันตัดไม้สดอะผ่าก็ได้
<laughs>
แต่ฮักมันสำคัญมันสิไปเอานี้จะเอา
เอาอันนี้ไปได้บ่นี่ขาวๆนี่ <laughs> มันสิฮอดบ่
ເກີນໄປມັນຕ້ອງໄດ້ນອນຄືນนึงพุ่นแหล้ว ตัดเต็มรถอ่ะ
แม่นแล้ว อาจจะคืนหนึ่งสองคืนพุ่นละเนี่ยเนาะเป็นการวางแผนในตอนหน้าเนาะบางทีบอนที่อยู่นี่เนี่ยกับตัวก็สิเอาเป็นแบบว่าครอบครัวมาอยู่เลยอาจจะเป็นพ่อแม่ลูกอย่างมาอยู่นี่มาอยู่นำแล้วก็โรงเรียนก็อยู่เข้าแถวนี้นี่แหละบางทีก็เอาคนมาอยู่นำเลยเนาะเพื่อแบบว่าเสียเขาเจ้าอยู่สวนนี่เฝ้าสวนนี่แล้วก็บางทีตัวมีเวียกออกไปนอกตัวก็ออกไปนอกก่อนบางทีไม่ได้ไปเที่ยวใต้ได้สั่นไปสิฮู้เนาะ <laughs> แต่คือสิยากโอกาสไปเที่ยวอีกนะยากเลยเวลาเฮ็ดตัวนี้ต้องได้จริงจังทุ่มเทเวลาให้กับตัวนี้แล้วก็ที่พยายามอัดคลิปอหย่างต่างๆบ่ว่าที่อยู่ในตัวเมืองหรือว่าอยู่สวนนี่แหละให้ทุกคนเขาในมารับชมบ่ให้มันขาดสายเนาะตอนนี้พวกเราทั้งสามก็กำลังสิกลับบ้านเนาะเพราะว่าสมมาพาควรแล้วเขาเฝ้าไฟนี่ก็ค่อนข้างว่าโดนเติบละมันก็น่าจะบ่มีการแพร่ลามไปบอนจุดอื่นแล้วเพราะว่าบริเวณอ้อมข้างนี่มันก็ยับออกมาก็ประมาณเป็น10เมตรพุ่นน่ะทุกคนเฮาจูดนี่เขาเจ้าเฮ็ดไว้ให้เฮาก็ถือว่าโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้มีแต่เท่านี้แหละมีแต่พวกเฮากำลังสิกลับเฮือนมีแต่ฝากทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวคลิปต่อไปเนาะเอาขอขอบใจบ๊ายบาย